พี่น้องสบายดียามแลงนี่พี่น้อง โอโต้กะกินนมพี่น้อง นอนนอนแต่นอนว่าพี่น้องกลางคืนนี่
อาจจะแกงกิน
กลางคืนนี่ ย่านนอนดึกอยู่กลางคืนนี่ นอนแท้นอนว่านอนอีกตัวนี้
มาไอตอนแจ้ง สบายดีพี่น้อง
ว่าสิไปคลินิกพี่น้องว่าสิมื้อว่าสิเมื่อแล้วก็ไป
ไปกันแรกที่เพิ่น ทางคนมองเพิ่นกินข้าวกินน้ำแล้วพี่น้องเนาะ ไป
บ่ได้
ไปจุดห้อง
คลินิกอันเพิ่นเปิดเปิดอะไรเลยได้กลางคืนเลยนะคลินิก
เปิดอันหนึ่งทุ่มเจ็ดโมงแลง
แลง
เพิ่นเปิดหนึ่งทุ่ม
อืม
เจ็ดโมง
เจ็ดโมงแลง
หาสิบสองโมงเนาะ หาเที่ยงคืนเนาะ
เอออยู่ไปคือกันแหละเพิ่นเปิดยามมื้อแลง
มื้อว่าสิกลับเด้อพี่น้อง มื้อ
เออก็สิพากันกลับแล้วพี่น้อง
มื้อที่สองบ่ประมาณนี้ที่สองบ่มื้อนี้ สองคืนสามมื้อ สองคืนบ่หรือสาม
สองคืนเหรอ
ดีเลยเด้หักเอาไปหาเพิ่นดีเลย
ดีแล้วพี่น้องเอ้ย
สามคืนมื้อแรกเนี่ย
เพราะว่าวานนี้ก็ไปผามเจียก็เพิ่นดีแล้วพี่น้องจังไปให้อันยาคูเพิ่นผูกแขนให้ครูบาผูกแขนให้
อืมไข่มียังไข่เอายากินก็ลง
ลงแล้วพี่น้อง เพราะวานนี้ก็คิดอยู่ว่าพี่น้องเอาไปบ่แต่ว่าก็ดีแล้ว
แซ่บบ่โด
มาดูทางนี้ป๊าดโต
สบายดี
พากินให้กินหยังอันนี้
ก้อนกระเปียกก้อนกระเปียก
เออ
โตใหญ่ไว้มันอยู่ในถอแหลมอยู่จะกิน เอาเปียกแซ่บๆอ้ายรุดแล้ว อ้ายรุดแล้ว
เออบัดเราได้ไปเวียกไปหยังก็มานอนพู้นแหละ คันไปเวียกไปงานพี่น้อง หรือว่าไปธุระ สิมาพากกับเมียนแหละให้อันโดลาเบิ่งแล้วก็บีบีเบิ่ง <laughs> แม่เฒ่าก็ <laughs> ขึ้นมา
อืมว่า
เออเออเบิ่งหลาน
เขาก็เป็นเงาเงาอยู่
เออ
เอาแล้วเป็นตายแล้ว
ทางนี้ทำอะไรทางนี้ อ่าบ่ตบ่สบายดีข้อยเลยทางนี้
สบายดี
<laughs> อ่าสบายดีทางนี้เด้อเอ้าเฮ็ดไปซักอ่ะจุ้มจิ้มจิ้มจิ้มอยู่ โอ้ โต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  เป็นเลยได้พี่น้องอ่ะ ขายเครื่องในอันน่ะ <laughs> ในโทรศัพท์ สบายดีก่อนติเอ้ย อ้าว สบายดีดีเลยเว้าแม่สบายดี เออสิมาอันบ่ได้ได้ฮอดโมงแล้วก็ปงได้โทรศัพท์มา สูงขนาดพี่น้องเอ้ยสองสาวนี่ก็ มื้อนี้ก็ลมเย็นพี่น้องอากาศเย็นๆลม บรรยากาศตัวเมืองนคร <laughs> เห็นบ่าวก็เก๊กแต่ว่า <laughs> บรรยากาศตัวเมือง ไกรสอนพรหมวิหารพี่น้อง เป็นนครเลยพี่น้อง นครไกรสอนพรหมวิหารพี่น้อง บรรยากาศ ยามแลงพี่น้อง บ่เหงาพี่น้องตัวเมืองสิมีรถมีรางหลายพี่น้อง การอยู่เซโนก็ค่ำมาแล้วก็ กินข้าวแล้วก็เฮือนไผเฮือนมันพี่น้องมาสวรรค์ก็ เบิ่งนั่นเบิ่งนี่พี่น้องได้มีบ่อนไปหลายบ่อน ลมพี่น้อง มาเบิ่งทางนี้ก็เซฟเฮาก็ผักหมูเตรียมขั่วผักพี่น้องมาแลง อืม หมอย สิหาซื้อตำ ทางนี้ก็ สโมสรของกินพี่น้องของกินสุก บางอันครอบครัวก็ไปเฮ็ดของกินหรือว่าพนักงานพนักงานก็ไปหากินอยู่บ่อนนี้พี่น้อง แต่แต่สิซูม พี่น้องแยกนะ แล้วก็ มีหลายบ่อนบ่อนกินบ่อนอยู่พี่น้อง อาหาร อาหารการกินเมืองใหญ่นี่หลายพี่น้อง แข่งกัน บ่คืออยู่เซโนพี่น้องเซโนเพิ่นก็ แบบ บ่หลายพี่น้องบ่หลายปานใด อันนี้มีทุกซอกทุกมุม รถก็บ่ติดพี่น้องเมืองใหญ่อยู่แต่รถยังบ่หลาย บ่คืออันเมืองใหญ่คือนครเวียงจันทน์พี่น้องนครหลวงเวียงจันทน์รถนี่ติดเตะไป สองเทื่อพี่น้อง ค่ำๆหรือว่าเป็นวันอันนั้นแฮ่งติดวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์ ผมได้อนาคตก็ย้านเต็มพี่น้องรถนะ ส่ำสิขี่หนทางพี่น้อง
โอ้พี่น้อง กลางคืนน่ะบ่นอนให้ย่าอุ้มพี่น้อง
อ้าวขึ้นเอ้
คนน้อยเฮาออโต้
ย นี่นี่เราไม่ได้อยากหายแต่ว่าเราอยากหายโว้ยตลกเนาะ ดุยดุยรีมังลี่ไปรีมังลี่ไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โยโย่เป็นเป็นตัวโยอยู่เลย
อืม
ปลีมันกระโดดปลีมันกระโดด
อันน่ะกินอันนะมีพี่น้องโบนัส
เพิดกับบริใส่เพิดกับบริใส่
บีโดลาลูกสาวสามคนพี่น้องเราก็ได้ บ่ได้เห็น
ค่ะถ้าว่าคอยอยากหายแล้วก็อยากยิ้มอยากหายคอยอุ้มว้า
อืม
อยากหายยาอุ้มว้า
ออโต้เอ้ยฮะ
ก็อยากให้คอยอุ้มคนอุ้มคอย
อืม
อุ้ยดินมังลี่ปะ หนึ่งสองสามอัตราลี่ปะ
ลิ้น
ดินมังลี่ดินมังลี่
ก็คือนะอุ้มลิ้นก่อนแล้วว่าแล้วตอนค่ำตอนแรกจะเอานอนบาดเดียวเนาะเนาะ
โน่โน่โน่ ออกมาแล้วโน่ ออกมาแล้วอุ้มดินสะก้อน เลิกจังนอนนะลูกเนาะ นอนไวหลายมันไห้
นอนบาดเดียว
อืม บ่ได้บ่ได้กะแปดเก้าโมงนี่แหละ หลาย
บ่เต้
อันนี้พี่น้องสบายดี
เฮ็ดหยังขมุมขมุมแท้
อัน ยัง ลูกของหมู่เนาะต้องการเลือดกรุ๊ปอันนะกรุ๊ปบี
ไปเกิดอุบัติเหตุพี่น้อง
แล้วปรึก ปรึกษากันปรึกษากันว่าในหมู่ในกลุ่มหมู่นี่มีผู้ใดกรุ๊ปบีนะ เบาอ้ายกับกรุ๊ปบีวะ
บ่
เออถ้าท่านบ่มีอีหลีก็ต้องเบาอ้ายสิบริจาค
บ่
โทรหากันลมกันแหละเพราะว่า
เออ
เบาอ้าย
เอาออกได้บ่บ่อ้ายคือเอาออกตลอดเนี่ย
ออกได้
จับเด้อจับเด้อจับเด้อมันแม่ได้จับ
ป้ามาแล้วพี่น้องป้าตุกกับลุงหยวดมาแล้ว
มาแล้ว
ยังที่เหล่งไง
จับเด้อลูกจับเด้อ เด็กอุ้มแล้วเนี่ยมันก็อยู่เลยจ้ะ
เอาโต๊ะเฮา
เห็ดจ้อมเห็ดมันหยอกมันแย่
อยู่น้ำยาอยากอยู่น้ำยาบ่จักป้าเตี้ยเพิ่นเฮ็ดกับข้าวพี่น้อง
อยากอยู่น้ำยา
เพิ่นสิลวกปลาหมึก
ยาบอล
ป้าตุกลุงหยวดเพิ่นมาเด้อพี่น้องเด้อ มานอนเมื่อคืนนี่ก็มาเนาะเมื่อวาน ว่าเมื่อคืนวานบ่ได้มาเมื่อมื้อคืนหั่นพี่น้อง
ประจำการประจำการ
มื้อเพิ่น มื้อนั้นเพิ่นก็ไปหับเอาอ้นกับลูก
สบายดีสบายดี
ไปหับเอาอ้นกับลูกเขามาพี่น้องเอ้ยลุงหยวดกับป้าตุก หายบ่แม่
เอา
<laughs>
เอา เอออยากเห็นหุ่ง
อยากเห็นหุ่งบ่แม่
อืมอยากเห็นหุ่งได้เดือนปลายแหละ
อ่า
เมื่อย
เดินไป
เมื่อยอุ้มก็เห็นกระแบกขึ้น
แบกสบาย
อ่าเด็กเมื่อยอุ้มกระแบกขึ้นกับบ่เมื่อยเฮาก็ได้ ขี้ไห้
อ่า อ่า
ขี้ไห้
ก็คืนนี้ไข่บ่
เออ ไห้เมื่อคืนสิบสองโมงจะโมง
ป้าเตี้ยได้ลงมาเอาซอยเมื่อคืนนี่แล้วจนนอนนี่แล้วว่านอนซะอ้นเอ้ยนอนซะว่ะ
ถ้าเป็นอะไร กินหลายท้องหันเบ้งเบ้ง
เออท้องท้องเราสมมติท้องเราอยากอันนั้นพุ่งแห้งอะนะ
กินบ่เศร้า
เออ
กินหลายอยู่ซะ
แบบอันแบบเบบี้ตอนยังน้อยอะไรบอมันโมหูแนวเสียนะแล้วมันกินกินกินแล้วก็ถ่าย บีบี้ยังทิดหนึ่งถ่ายเธอหนึ่งตอนน่ะ
ถ้าเขาถือต้องหาพันร้ายนะ
อันนี้ถ่ายตัวมือ
เออ
อุ้ย
หาใครแต่เราดูดเว้ยบีบีนะ
อันนี้เอื้อมเลย
บ่อันนี้บ่ดูดได้นี่กินขนม
อันนี้อันนี้เอื้อมเลย
เนาะ
ขี้อุ่นมาได้หนึ่งเนาะ
บออากาศมันเย็นมันก็อุ่นอะไรเด็กน้อย
อ่ะ
อันนี้โอ้ยธรรมดาสำนี่ค่ะ
อันนี้เจ้าขี้หาย เจ้าขี้หายเจ้าขี้หาย
เสือกับมันแทกเบิ่งบอบได้ขาย
บ่ทางสวมเลยนะลูก
โอ้ยอุ่นซื่อๆแม่
อันนี้เอื้อมเลยได้ซุย
อันนี้อ่ะ
เออ
อากาศเย็นมันก็อุ่น
อ่า เอาอะไรหมกพิลาให้ลูกกินเอาออกมา
นุ่งกับพ่อสินุ่งอันคือบ่นุ่งเสื้ออันแขนอันนั้นแน่
เอาออกมาลูกได้หมกพิลานะ เอาออกมาลูกได้หมกพิลาค่ะ
เสือกแล้วฮะตอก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 พี่น้องเอ้ยเอาโต๊ะกันเอาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้ก็ได้ ไปก่อนพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง ส่วนนี้ยังชุลมุนเฮ็ดกับของกับข้าวแน่พี่น้องเอ้ย